สวัสดีครับ หิวยามแลงมาเห็นแล้ว วันนี้อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ นำเสนอแล้วครับ <coughs> สาวห้าบาทครับ นี่คือไข่ดาวนะครับ แสงไฟจ้าไปหน่อยครับ มา มาลองกันว่าสาวห้าบาทได้กี่กรัม วันนั้นสาวบาทได้สามจ้อน นี่เป็นกะเพราเครื่องในครับ เครื่องในไก่ สำหรับลุงเลิศก็ต้องอุ่นนะครับ ยอก อืม อืม รสชาติโอเคเลยครับ สองห้าบาท จัดจาน อืม โอเคครับร้านนี้ วันนี้หิวครับยากการไม่ได้กินข้าวตอน <coughs> เร่งครับกรอบร้านลูก้า หยอก <coughs> นี่กะเพราหมูครับ <coughs> อืม สองห้าบาทเป็นสองกล่องนะครับ รู้สึกว่าเงินตัวเองมีค่าขึ้นมาทันที <laughs> สำหรับลุงเลิศต้องนะครับหยอก อืม รสชาติถือว่า <coughs> จัดจานครับ เข้มข้นเผ็ด กะเพรามันต้องเผ็ดนำครับ <coughs> ถึงจะล้ำ หยอกเข้าไป อืม อืม ถือว่าเด็ดครับ ลำ สองกล่องนี้ห้าสิบบาทนะครับ <coughs> สองห้าบาทแต่มีไข่ดาวพร้อม <coughs> บางร้านนี่ไข่ดาวก็คิดสิบห้าบาทแล้วครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งครับ <coughs> ถ้ามีแบบนี้กูจังหวัดรับรอง <coughs> ประหยัดเยอะ หยอกเข้าไป อืม รสชาติถือว่าเผ็ดเลยครับ <coughs> แบบนี้ครับโดนแน่นอน คุณได้ลูกค้าประจำยินดีด้วย <laughs> หยอกเข้าไป อืม บดีเรื่องอื่นเท่าไหร่นะครับ <coughs> มีเมนูอย่างเด็ดๆแนะนำ คอมเมนต์มาเลยครับ อืม กินกล่องเดียวก็อิ่มแล้วครับ แต่อยากกินรสชาติ <coughs> อืม รสชาติโดนครับ จัดจ้าน หยอกเข้าไป อืม อย่าลืมหาอย่างกินนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย